กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมส่งมอบทำ ยู วี Clean ตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ นักวิจัยวิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พัฒนายางหุ้มรองเท้าที่ใช้สวมทับรองเท้าป้องกันการสัมผัสเชื้อโรคบริเวณพื้นเพื่อเป็นส่วนสนับสนุนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐาน Shared Service วทน เสริมความแข็งแกร่งเศรษฐกิจของประเทศพร้อมหนุนศักยภาพ โอท็อป เอส เอ็ม อี เพิ่มรายได้ยกระดับชุมชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Most News นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปร่วมติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทั้งในและต่างประเทศตลอดจนภาคีเครือข่ายความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนกันนะครับ
ค่ะวันนี้กับเราสองคนเช่นเคยนะคะดิฉันณัฐวิลานุชกิติพรค่ะ
และผมคุมรินทร์นะครับนอกจากความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆแล้ววันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับหลังจากที่เราใช้เรื่องของทรัพยากรอุปกรณ์นวัตกรรมต่างๆไปอย่างมากมายวันนี้มีเรื่องของตู้อบฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สามารถทำให้อย่างหน้ากากอนามัยนี้กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะรวมไปถึงเรื่องราวการพัฒนายางพารานะคะให้เป็นรองเท้าที่ใช้สวมทับกับรองเท้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณพื้นของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า รวมไปถึงการทำงานภายใต้กระทรวงอวนะคะในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเพื่อที่จะพัฒนาทั้งผู้ประกอบการนะคะ เอสเอ็มอี
ครับ
สินค้า โอท็อป ต่างๆให้สามารถพัฒนารองรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ส่งมอบทำ ยู วี Clean ตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และพร้อมส่งต่อให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศครับ รองศาสตราจารย์พรชัยตระกูลวรานนท์ทำหน้าที่ผู้แทนดรสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยนางสาวนุชนภารื่นอบเชยที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมส่งมอบตู้อบฆ่าเชื้อไวรัสทำ ยู วี Clean ให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นประธาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ และคณบดีคณะแพทยศาสตร์เป็นผู้รับมอบ โดยรองศาสตราจารย์พรชัยระบุว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นอีกหนึ่งกระทรวงที่เล็งเห็นถึงปัญหาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมที่จะสนับสนุนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรม ในการยกระดับการแพทย์ให้มีมาตรฐาน เพื่อบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปสำหรับตู้อบฆ่าเชื้อทำ ยู วี Clean เป็นผลงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ ที่ได้ร่วมมือการวิจัยและพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆ ที่หน้ากากอนามัยที่มีการใช้งานแล้ว และต้องการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีด้วยหลอด ยู วี ซี ครับ ทางนี้เบื้องต้นได้ผลิตนวัตกรรมทำ ยู วี Clean แล้วจำนวนร้อยเครื่อง และพร้อมส่งมอบแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยหลังจากนี้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เตรียมผลิตเพื่อส่งมอบแก่โรงพยาบาลที่ลงทะเบียนขอรับนวัตกรรมดังกล่าว ผ่านทาง Facebook Fanpage ที เอส อี ธรรมศาสตร์อีก หนึ่งร้อย เครื่องนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศทำให้ทรัพยากรไม่สิ้นเปลืองหน้ากากอนามัยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ จากในเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับเครื่องที่ใช้อบเกี่ยวกับเชื้อไวรัสต่างๆ เพื่อโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วนะคะ มาติดตามอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะ นักวิจัยวิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มีการพัฒนายางหุ้มรองเท้า เพื่อใช้สวมทับรองเท้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณพื้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัย แล้วที่สำคัญยางพาราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำหรับประเทศไทยค่ะ ดรณัฐพล อุทัยพันธ์ วิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หัวหน้าโครงการวิจัยพัฒนายางหุ้มรองเท้า ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เปิดเผยว่า แนวคิดในการนำยางพาราเข้ามาทดแทนผลิตภัณฑ์ถุงหุ้มรองเท้า ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ หรือในโรงงานอุตสาหกรรม เช่นอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมยา และเครื่องสำอาง โดยยางพาราถือว่าเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นสูง ทนทานต่อการฉีกขาด และเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติก เนื่องจากผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้ออกแบบให้สามารถล้างทำความสะอาด แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ซึ่งนักวิจัยประกอบด้วยดรณัฐพล อุทัยพันธ์ ดรกันดาเส้งลอยเลื่อน วิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกวิภู การกรสุรปราณี อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดนะคะได้มีการพัฒนาต่อยอดงานวิจัย ด้วยการพัฒนาเป็นยางหุ้มรองเท้ากันเชื้อโรค โดยสามารถนำกลับมาฆ่าเชื้อและใช้ซ้ำได้ และกำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางหุ้มรองเท้ากันเชื้อโรคแบบใช้งานครั้งเดียวทิ้ง โดยในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ทางคณะผู้วิจัยและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มอบถุงคลุมรองเท้าป้องกันเชื้อโรคให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสงขลาประกอบด้วยโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลนาหม่อม โรงพยาบาลจะนะ และโรงพยาบาลปาดังเบซา เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์นำไปใช้ป้องกันเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยผู้ที่สนใจงานวิจัยและนวัตกรรมยางพาราสามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยนานาชาติยางพาราไทยจีน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอณขณะนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของงานวิจัยนะคะ
ครับ
เพื่อนำมาใช้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อป้องกันการติดเชื้อบริเวณพื้นได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญยางพาราก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับ ครับซึ่งถือว่าเป็นความหวังที่ทำให้การพัฒนาศักยภาพของแพทย์ไทยนั้นก้าวขึ้นมากขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้ขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐาน Shared Service วทนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจไทยตลอดจนให้การสนับสนุน โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ยกระดับชุมชนและเพิ่มรายได้ครับ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมุ่งเสริมความแข็งแกร่งเศรษฐกิจประเทศด้วยการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานในรูปแบบ Shared Service มุ่งเสริมศักยภาพเพิ่มรายได้ โอ ท็อป เอส เอ็ม อี สู่การยกระดับชุมชนครอบคลุมห่วงโซ่อุปทานกระบวนการผลิตด้านการเกษตรอุตสาหกรรมอาหารเครื่องสำอางในพื้นที่เจ็ดจังหวัดของประเทศไทยได้แก่ปทุมธานีแพร่ลำพูนน่านระยองประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดสงขลา โอกาสนี้ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวถึงองค์กรที่นำองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการและพัฒนาในระดับชุมชนหรือท้องถิ่นและมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีเพื่อรองรับกระบวนการยกระดับมาตรฐานผลผลิตการเกษตรเพื่อการส่งออกและการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของจังหวัดหรือของภูมิภาคนั้นๆเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในการเข้าถึงเทคโนโลยีการผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทั้งยังเป็นการลดความเสี่ยงให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการในระยะแรกของการทำตลาดและยังไม่มีความพร้อมในการลงทุนด้านสถานที่ผลิตหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานด้วยตนเอง ซึ่งขณะนี้ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ยังคงมุ่งดำเนินงานผ่านการขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานในรูปแบบ shared service ครอบคลุมทั้งหมด เจ็ด จังหวัด โดยได้พัฒนาเทคโนโลยีพร้อมให้บริการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้วยการวิจัยและยกระดับการผลิตหรือทดลองผลิต เพื่อทดลองตลาดก่อนยกระดับสู่เชิงพาณิชย์แก่ประชาชน หรือผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้ง โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี ตลอดจนเกษตรกร โดยโครงสร้างพื้นฐานในรูปแบบ shared service ที่ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยดำเนินการอยู่นั้น และเปิดให้บริการได้แก่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยียืดอายุสับปะรดเพื่อการส่งออก เป็นโรงงานต้นแบบในการผลิตสับปะรดผลสดเพื่อการส่งออก และโรงคัดบรรจุผลสดทันสมัยแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีเครื่องจักรและกระบวนการผลิตมาตรฐานครบวงจร ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยียืดอายุลำไยเพื่อการส่งออก เป็นโรงงานต้นแบบเพื่อยืดอายุลำไย โดยวิธีการรมซัลเฟอร์ไดออกไซด์เพื่อการส่งออก ตั้งอยู่ที่ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และโรงงานบริการนวัตกรรมอาหารสงขลา ดำเนินงานรองรับผู้ประกอบการในการแปรรูปอาหารและเครื่องดื่ม จากสินค้าเกษตรในพื้นที่ ตั้งอยู่ที่ตำบลพระตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ นี่คือการร่วมมือที่เกิดขึ้นภายใต้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐาน เอส เอ็ม อี โอ ท็อป และสินค้าของประเทศไทยนะครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลการวิจัยของสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับการนำพิษงูมาใช้เป็นยาต้านไวรัสเกี่ยวกับมะเร็งค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ เมซี่ Around the World นะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลการวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกาในการนำพิษงูมาช่วยรักษาโรคมะเร็งบางชนิดได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ ทีมวิจัยนำโดยสตีเฟน แมคเคซี อาจารย์คณะชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นโคโลราโด เผยผลการศึกษาเกี่ยวกับพิษงูหลายสายพันธุ์ที่สามารถจู่โจมเข้าทำลายเซลล์มะเร็งในร่างกายมนุษย์ได้แบบเฉพาะตัว ทีมวิจัยของแมคเคซีได้นำพิษงูจากทั่วโลกเช่นงูเห่า งูหางกระดิ่ง งูแมวเซา โดยนำพิษงูต่างๆที่ได้มาศึกษาลงลึกถึงสารประกอบในพิษงูและพบว่าพิษงูนั้นมีสารประกอบที่อันตรายก็จริง แต่สามารถนำมาสกัดและพัฒนาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ได้ การศึกษาประโยชน์จากพิษงูเริ่มตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยได้นำพิษงูมารักษาโรคความดันโลหิตสูง แต่แมคเคซีได้บอกว่าทีมวิจัยของเขาน่าจะเป็นที่แรกๆ ที่ศึกษาวิจัยถึงความเป็นไปได้ในการใช้สารประกอบในพิษงูเพื่อรักษาโรคมะเร็งอย่างจริงจัง ทางด้านนายแทนเนอร์ฮาวีหนึ่งในผู้ศึกษาเรื่องพิษงูแมวเซาโดยเฉพาะ บอกว่าพิษงูแต่ละชนิดสามารถรักษาโรคมะเร็งที่แตกต่างกันออกไป และขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ในการรักษาด้วย ตัวอย่างเช่น เราสามารถใช้พิษงูแมวเซารักษาโรคมะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ใหญ่ หากใช้ในปริมาณที่น้อยๆ แต่พิษงูแมวเซานี้ไม่สามารถใช้ในการรักษามะเร็งผิวหนังได้ ในขณะที่พิษงูชนิดอื่นๆสามารถรักษาได้ ทั้งนี้การใช้พิษงูบำบัดรักษาโรคมะเร็งไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการใช้พิษงูในการรักษาคนไข้อย่างไรให้ปลอดภัยต่างหาก ซึ่งทีมวิจัย ยู เอ็น ซี ตั้งเป้าในการจัดสรรสัดส่วนของพิษงู เพื่อให้สามารถจัดการกับโรคมะเร็งในแต่ละชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงจุด โดยที่ไม่เข้าไปทำลายเซลล์ปกติของคนไข้ สำหรับการวิจัยการบำบัดมะเร็งด้วยพิษงูยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นเท่านั้น และทีมวิจัยตั้งเป้าที่จะพัฒนาไปถึงการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งในอนาคต แต่ในระหว่างนี้สิ่งที่ทีมวิจัยอยากจะผลักดันมากที่สุดก็คือ การเรียกร้องให้ผู้คนยุติการฆ่างูที่มีพิษ เพียงเพราะความกลัวเท่านั้น เพราะไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่ง สิ่งที่ดูมีพิษร้ายแรงกับเรา อาจกลายเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาชีวิตของเราก็เป็นได้
นับว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับหลังจากที่มีการวิจัยว่าสัตว์มีพิษอย่างงูนั้นสามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้แต่ถ้าประเทศไหนจะนำไปใช้คงต้องขึ้นอยู่กับการวิจัยในสถาบันนั้นๆของแต่ละประเทศต่อไปด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพบกันในช่วงของ Messi Insight นะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง MESI Insight นะคะ ช่วงนี้ยังคงมีเรื่องราวของผลการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
ของใช้และของเล่นสำหรับเด็กมีมากมายหลายแบบ มีทั้งราคาสูงและราคาย่อมเยา บางครอบครัวมีลูกมากกว่า หนึ่ง คน ของเล่นของใช้ก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งมีระยะเวลาใช้งานค่อนข้างสั้น เพราะเด็กมีพัฒนาการที่รวดเร็ว ของใช้บางชิ้นจึงไม่ได้ใช้งาน สร้างความลำบากใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย เพราะของที่ซื้อมายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ และมีสภาพที่ดี จากเหตุผลดังกล่าว จึงเกิดการสร้างแพลตฟอร์ม Mumby Street ขึ้นมา เพื่อเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและของใช้สำหรับแม่และเด็กโดยเฉพาะ
ผมเป็นคุณพ่อของลูก สาม คน แต่ผมพบว่าของเล่นที่ซื้อมาให้ลูกด้วยราคาแพงกลับใช้ได้แป๊บเดียว ของยังมีสภาพใหม่อยู่ทำให้เกิดความคิดอยากจะสร้าง Marketplace ที่ให้คุณพ่อคุณแม่สามารถแลกเปลี่ยนสินค้าที่คุณภาพดี ซื้อมาใช้แป๊บเดียวเอามาแลกเปลี่ยนกันบนแพลตฟอร์ม เราจึงสร้างแพลตฟอร์มชื่อ Mumby Street ขึ้นมา Mumby Street จึงเป็น Marketplace สำหรับแม่และเด็กที่ให้คุณพ่อคุณแม่นำของคุณภาพดี แต่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้บนแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มัมบี้สตรีท ดอท คอม Mobile Application Mumby Street หรือบน Facebook Fanpage Mumby Street โดยปัจจุบันเรามีผู้สนใจใช้งานมากกว่า สองแสน คน นอกจากนั้นเรายังมีร้านค้าที่ให้คุณพ่อคุณแม่สามารถมาเลือกชมสินค้าได้จริงๆ
Mumby Street เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยเปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่สามารถซื้อและขายของใช้ของลูกได้ เพียงแค่สมัครสมาชิกผ่าน Facebook หรืออีเมล เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะซื้อขายอุปกรณ์ต่างๆสำหรับเด็กได้ โดยสามารถค้นหาได้ตั้งแต่อุปกรณ์ก่อนตั้งครรภ์จนถึงอุปกรณ์ของเล่นเพื่อเสริมพัฒนาการของเด็กตามวัยได้ สินค้าจะถูกตรวจสอบโดยทาง Mumby Street โดยตรงทุกชิ้น ซึ่งมีความเชื่อถือได้
ชื่อจุฑาพรเพชรสิริคุปนะคะ ตำแหน่งคือ Co-founder แล้วก็ ซี โอ โอ นะคะ ผลตอบรับของ Mumby Street นะคะ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่เราเปิดมาเนี่ยนะคะ เราค่อนข้างได้รับผลตอบรับอย่างดีมากจากทั้งผู้ซื้อและทั้งผู้ขาย ทั้งผู้ซื้อนะคะ คุณแม่บอกว่าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพดี เนื่องจากว่าคุณแม่ซื้อจาก Certified Shop ของเราอะนะคะ เรามีส่วนนี้ที่สามที่เราคัดสรรสินค้ามาให้คุณแม่แล้ว ทำความสะอาดให้คุณแม่แล้ว จัดส่งแพ็กเกจอย่างดีนะคะ ไปให้คุณแม่ ก็เท่ากับคุณแม่ผู้ซื้อเนี่ยได้รับสินค้าที่คุณภาพสูงในราคาที่ในราคาที่เอื้อมถึง คุณแม่ได้รับสินค้าคุณภาพดีในราคาที่ประทับใจด้วยนะคะสำหรับคุณแม่ผู้ขายที่ใช้แพลตฟอร์มโดยการขายเองนะคะ ผลตอบรับก็คือบอกว่าใช้งานได้ง่าย เนื่องจากว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมากดถ่ายรูปใส่รายละเอียดใส่ราคาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาผู้ซื้อต้องการซื้อก็สามารถแชทไปคุยกันได้ก่อน แล้วก็จัดส่ง ซึ่งสามารถจัดส่งได้โดยบริการที่เราเตรียมไว้ให้คุณแม่ผู้ขายแล้วก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ หรือว่าคุณแม่ผู้ขายที่มีสินค้ามูลค่าสูง มีสินค้าหลายรายการ คุณแม่ก็ใช้บริการโดยการเรียกเราไปรับให้ถึงบ้านนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกของคุณแม่ได้อย่างมากเลยค่ะ
ทั้งนี้กว่าจะมาเป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานจำนวนมากในระยะเวลาเพียงแค่ สาม ปี Mumby Street เป็นอีกหนึ่งโครงการสตาร์ทอัพที่ได้เข้าร่วมการประกวดโครงการจากทาง สวทช ซึ่งเป็นการผลักดันธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
เมื่อ สอง ปีก่อน ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน Startup Thailand ซึ่งโครงการ Mumby Street ได้เข้ารอบสุดท้ายของ Startup Thailand ในปีนั้น ทำให้เราได้รู้จักโครงการศูนย์บ่มเพาะของ สวทช หลังจากได้ร่วมโครงการศูนย์บ่มเพาะจาก สวทช Mumby Street ได้รับคำแนะนำที่ดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญที่ศูนย์บ่มเพาะได้เลือกสรรคัดสรรอาจารย์ ผู้มีประสบการณ์ มีความรู้ มาเสริมความรู้เพิ่มศักยภาพให้กับ Mumby Street นอกจากนั้นโครงการศูนย์บ่มเพาะของ สวทช ยังเปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพที่มีโปรเจกต์ดีๆ ได้ประชาสัมพันธ์โครงการให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างของบุคคลทั่วไป
และนี่คือหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถใช้งานได้ง่าย ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่แม่และเด็กเท่านั้น สำหรับผู้ใช้งานอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาใช้งานในแพลตฟอร์มนี้ได้ ซึ่งต่อจากนี้ทางผู้พัฒนาจะเพิ่มเติมการตามหาของ โดยการให้ผู้ใช้งานปักหมุดหาสินค้าที่ต้องการตามหา และส่วนของผู้ขายจะมีบริการไปรับสินค้าถึงบ้าน พร้อมห่อและตรวจสอบก่อนลงขายให้ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้ใช้แพลตฟอร์มมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณทีมข่าว Most News ของเรานะครับและช่วงท้ายนี้ยังคงมีสาระความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาให้ติดตามกันเช่นเคยนะครับ
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ เชื่อว่าน้องๆ มัธยมปลายส่วนใหญ่คงเริ่มหาหนังสือต่างๆ มาอ่านเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันบ้างแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าควรวางแผนการอ่านอย่างไร หรือเริ่มต้นฝึกข้อสอบที่บทไหนดี ช่วงนี้ Macy Insight จึงมีตัวช่วยดีๆจาก เอ็น ไอ เอ อย่าง Study Plan มาช่วยให้การวางแผนการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบให้ง่ายขึ้น Study Plan คือแอปพลิเคชันที่ช่วยวางแผนการทบทวนบทเรียนและฝึกทำโจทย์ข้อสอบ โดยแอปนี้จะช่วยออกแบบตารางในการฝึกทำโจทย์ข้อสอบต่างๆในแต่ละวัน ซึ่งทุกครั้งที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว น้องๆ สามารถกลับมาบันทึกข้อผิดพลาดในการทำข้อสอบลงในแอปได้ แล้วระบบ เอ ไอ จะนำไปวิเคราะห์และปรับเปลี่ยนตารางการอ่านหนังสือให้เหมาะสมกับระดับความเข้าใจในบทเรียนในสูตรต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาทักษะในการคิดหาคำตอบที่ซับซ้อนมากขึ้น เริ่มต้นกันที่สเต็ปแรกให้น้องๆทำการสแกน คิว อาร์ Code จากหนังสือของ Study Plan เพื่อเข้าไปเพิ่มแนวข้อสอบลงในแอปพลิเคชัน ซึ่งข้อแตกต่างที่ชัดเจนของแนวข้อสอบจาก Study Plan กับแนวข้อสอบทั่วไป คือการเป็นข้อสอบแบบ Mock Up ที่ทางผู้พัฒนาได้ปรับแต่งโจทย์ในแต่ละข้อใหม่ แต่ยังคงคอนเซปต์หลักในการหาคำตอบไว้ให้เหมือนกับข้อสอบจริง รวมถึงยังแยกชุดข้อสอบไว้เป็นหัวข้ออย่างชัดเจน เช่น ชุดข้อสอบแคลคูลัส ชุดข้อสอบตรีโกณมิติเป็นต้น ซึ่งหากใครยังไม่มีหนังสือของ Study Plan ก็สามารถกดสั่งหนังสือได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน ในราคาเพียงแค่เล่มละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งปัจจุบันทาง Study Plan ได้จัดทำหนังสือออกมาทั้งหมด สาม เล่มด้วยกัน หลังจากทำการสแกนหนังสือเรียบร้อยแล้ว แอปพลิเคชันจะให้กำหนดระยะเวลาที่วางแผนไว้ว่าจะอ่านหนังสือในแต่ละวัน โดยสามารถเลือกได้สูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมง และจะช่วยออกแบบแผนการฝึกทำข้อสอบเบื้องต้นที่สอดคล้องกับไทม์ไลน์ในการสอบแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แกต แพท เก้าวิชาสามัญ หรือ แซท โดยแอปพลิเคชันจะแสดงข้อมูลของแผนการอ่านในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อของข้อสอบชุดนั้นๆ โจทย์คำถามและตัวเลือกของโจทย์แต่ละข้อ รวมถึงหมายเลขหน้าในหนังสือ โดยไม่ต้องเสียเวลาพลิกหนังสือตามหาเอาเอง และหลังจากฝึกทำข้อสอบตามแผนที่แอปพลิเคชันวางไว้ให้แล้ว อย่าลืมกลับมาฝึก feedback ระดับความยากง่ายในการทำโจทย์ในแต่ละข้อ เพราะระบบ เอ ไอ จะนำข้อมูลในส่วนนี้ไปวิเคราะห์ร่วมกับประวัติข้อสอบในปีที่ผ่านๆมา เช่นความถี่ของการออกข้อสอบในเรื่องของดังกล่าว แนวคิดและสูตรต่างๆเกี่ยวข้องกับข้อสอบชุดอื่นมากน้อยแค่ไหน เพื่อปรับแผนการอ่านหนังสือในวันต่อๆไปให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุด และเหมาะสมกับจุดอ่อน จุดแข็งของแต่ละคน และนี่คืออีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับน้องๆ ในการเตรียมตัวสอบในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ซึ่ง Study Plan ยังรวบรวม Tips and Tricks ที่เป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย เช่น ข้อสอบบทไหนที่ออกบ่อย เทคนิคการอ่านหนังสือให้ถูกวิธี รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับคณะและสาขาวิชาในมหาวิทยาลัย
ขอบคุณทีมข่าว Most News ด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดของ Most News ของเราในวันนี้นะคะ การดำเนินงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และช่วงนี้นะคะ เราก็ยังคงมีเรื่องราวของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า มาอัปเดตคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และนี่คือทั้งหมดกับ Most News ของเราในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับเราได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ